สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่จะมาเล่าเรื่องราวของเจ้าชีสหนอนของชาวอิตาเลียน หรือเราจะเรียกมันว่าชีสเน่าชีสขี้หนอนก็ได้นะ แค่ฟังชื่อก็ไม่น่ากินแล้วนะคะกุ๊กไก่ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็จดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เคยมีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์นะคะ อยากให้กุ๊กไก่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าชีสหนอน สินค้าต้องห้ามราคาแพงของชาวอิตาเลียนอ้าววันนี้เราจะมาเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดของเจ้าชีสหนอนตัวนี้กันนะคะ เจ้าชีสหนอนตัวนี้มีชื่อว่าคาร์ซูมาร์ซูและก็ยังมีอีกหลายชื่อนะที่เรียกกันแตกต่างออกไปในตามแต่ละท้องถิ่นเนาะ เจ้าชีสตัวนี้มีถิ่นกำเนิดและทำกินกันเฉพาะที่เกาะซาร์เดญาซึ่งเป็นเกาะทางใต้ของอิตาลี ชาวบ้านเขาก็ทำกินทำขายกันมาตั้งแต่โบราณ จากรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน และเมื่อปีคศสองพันเก้า เจ้าชีสตัวนี้ก็ถูกระบุให้เป็นชีสที่ผิดกฎหมายห้ามทำการซื้อขายเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นชีสที่สกปรกและอันตรายต่อสุขภาพที่สุดในโลก เนื่องมาจากกรรมวิธีการทำของมันนั่นเองที่ไม่ถูกสุขอนามัย แล้ววิธีการทำของมันที่ว่าไม่ถูกสุขอนามัยเขาทำกันอย่างไร เริ่มมาจากชีสและแมลงวัน อ่ะชีสก่อน ชีสที่จะใช้ทำชีสหนอน มันมีชื่อว่า Fiore Sardo ซึ่งเป็นชีสที่ทำจากนมแกะสายพันธุ์พื้นเมือง ที่มีอยู่ที่เกาะนั้นเท่านั้น เจ้าชีสชนิดนี้เป็นชีสที่ไม่บ่มนานเกินไป บ่มไม่นานเกินหกเดือน แล้วก็ไม่สดจนเกินไป รสชาติของมันก็จะเค็มๆมันๆเหมือนชีสปกติทั่วไป แต่มันจะมีความเขาเรียกอะไรเผ็ดเผ็ดเผ็ดแผดที่ปลายลิ้นนะเวลาเรากินชีสตัวนี้เข้าไป เมื่อได้ชีสแล้วก็มีแมลงวัน เมื่อเราเอ่ยถึงคำว่าแมลงวัน ทุกคนก็จะต้องคิดถึงสัตว์สกปรก ที่มีแต่เชื้อโรค แต่ว่าเจ้าแมลงวันที่ใช้ทำชีสตัวนี้มันไม่ใช่แมลงวันที่เราพบเห็นได้ทั่วไปตามบ้านเรือนตามที่เราเห็นกันปกติ มันเป็นแมลงวันสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า คาเซอาเรีย เป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ ผู้ใครอ่านเป็นภาษาอิตาเลียน เดี๋ยวจะให้ชื่อวิทยาศาสตร์เอาไว้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งกุ๊กไก่คิดว่าหน้าตามันเหมือนมดมีปีกมากกว่าแมลงวันอะทุกคน เมื่อมีทั้งชีสและแมลงวันแล้วนะคะ ชาวบ้านก็จะเอาชีสไปวาง แล้วเขาก็จะเจาะรูเล็กๆด้านบนเปลือกชีสนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันมะกอกหยดลงไป เพื่อให้เปลือกชีสมันนุ่มง่ายต่อการที่แมลงวันมาเจาะแล้วก็วางไข่ลงไป พอ เจาะรูอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีกลิ่นชีสโชยออกมาแรงยิ่งกว่าเดิม เจ้าแมลงวันได้กลิ่นก็จะมาเจาะแล้วก็วางไข่ลงไป ไม่กี่วันเจ้าไข่พวกนั้นก็จะกลายเป็นหนอนสีขาวอวบอ้วนยั่วเยียนะคะ พากันกินชีสด้านใน แล้วก็ขับถ่ายออกมา กินชีสแล้วก็ขับถ่ายออกมา โห มันอยู่กันแบบราชาเลยนะ มันได้กินของดีๆอะทุกคน พอมันหมดวงจรชีวิตหนอนแมลงวัน มันก็จะกลายเป็นดักแด้ใช่ไหม พอก่อนที่มันจะกลายเป็นดักแด้ มันก็จะ ออกมาจากชีสนะคะ แล้วก็มากลายเป็นดักแด้สีน้ำตาลหล่นอยู่ข้างๆชีสนะ ชาวบ้านก็จะเข้าใจทันทีว่าถึงเวลาหม่ำชีสได้แล้ว <laughs> เขาก็จะเปิดเปลือกชีสด้านบนนะคะ เหมือนเปิดฝาออกปุ๊บ สิ่งที่เขาเห็นด้านในนะ ก็จะเป็นชีสที่มีหน้าตา เอ่อเหมือนครีมนะคะ จะไม่เป็นชีสแข็งๆเหมือนเดิม ก็จะเป็นครีม ดูละมุน ดูน่ากินหรือเปล่า <laughs> บางทีก็อาจจะมีหนอนที่ยังออกไม่หมด ก็จะมีกระดุกกระดิบอยู่ในนั้นบ้างนะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เจ้าชีสตัวเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคือกลิ่น รสชาติ แล้วก็รูปลักษณ์ รูปลักษณ์ของมันก็คือมันจะเป็นครีมข้นๆ กลิ่นจะแรงขึ้น และรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะ แต่ความเผ็ดความแผดติดลิ้นก็ยังเหมือนเดิม แล้ววิธีการกินเขากินกันอย่างไร เมื่อเปิดฝาชีสออก เปิดเปลือกของมันออก เขาก็จะใช้ช้อนตักขึ้นมา ทาบนขนมปังบ้าง กินสดๆแบบนั้นบ้าง กินสดๆกับผลไม้บ้าง ถ้ามีหนอนอยู่บ้างก็เขี่ยออกไป <laughs> อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เอาไปทำไส้ขนมปังอบบ้างนะคะ ราคาของมันก็เป็นราคาที่ถูกมากนะทุกคน ถ้าเทียบกับชีสอื่นๆนะคะ ไม่แพงเลย ราคาต่อ หนึ่ง กิโลกรัมอยู่ที่ สิบห้า ยูโรถึง ยี่สิบ ยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทถึง เจ็ดร้อย กว่าบาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ถือว่าราคาถูกมากๆ ถ้าเทียบกับชีสชนิดอื่นเนาะ และถึงแม้มันจะเป็นชีสที่ห้ามขาย แต่ก็ยังมีคนแอบขายนะ ชาวบ้านเขาก็ทำกินกันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ยังมีแอบขายบ้าง ถ้าใครไปที่เกาะนี้นะคะ แล้วก็ไปกินอาหารตามภัตตาคารท้องถิ่น ถ้าลองถามดูคุณก็มีโอกาสจะได้ชิมเจ้าชีสหนอนชนิดนี้นะ ถ้าคุณใจกล้าพอนะคะ กุ๊กไก่ขอบายจ้า ไม่ไหวจริงๆ ในครอบครัวของเรานะคะ มีคนเดียวที่เคยชิมชีสหนอนก็คือน้าเขยของพี่มิก เพราะว่าเขาเคยไปเที่ยวทางใต้แล้วน้าเขยก็เป็นคนทางใต้นะเขาข้ามไปเกาะนั้นนะคะแล้วก็ไปกินอาหารที่ร้านอาหารท้องถิ่นเขาก็ลองถามดูเขาได้ชิมไปเขาบอกว่ารสชาติมันไม่เลวนะ มันก็เป็นชีสที่มีกลิ่นแรงขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็มีความเป็น ครีมข้นๆน่ะมันไม่ถึงกับเป็นครีมแบบที่เราเรียกว่าครีมเนาะแต่มันจะออกข้นๆหน่อยๆมันก็จะละมุนลิ้นนะเขาบอกรสชาติมันมันใช้ได้เลยไม่เลวเลยแหละมิน่าล่ะขนาดมันเป็นชีสที่แบบว่า ผิดกฎหมายห้ามซื้อขายแต่ก็ยังมีคนแอบขายอยู่นะเพราะว่ายังมีคนอยากชิมอยู่นั่นเองนะคะถ้าใครใจกล้านะคะและมีโอกาสได้มาอิตาลี ลองดูนะคะลองไปถามหาชิมดูนี่ไม่เอาแน่นอน <laughs> จบแล้วนะคะเรื่องของชีสหนอนในวันนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ